สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดเปิดปีชงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เตือนการเงินสุขภาพเคราะห์กรรมเผยวิธีแก้ชงแก้เคล็ดเข้าสู่ช่วงท้ายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และเตรียมก้าวเข้าสู่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยดวงชะตาชีวิตของแต่ละคนอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงทั้งเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีและเปลี่ยนแปลงในทางที่ต้องระมัดระวังอาจารย์อ้อยเผยถึงปีชง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในปีฉลูโดยประกอบไปด้วย สี่ ปีนักกษัตริย์เริ่มต้นจากปีมะแม่ชง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ รับผลกระทบมากที่สุดการเงินการงานความรักสุขภาพเรื่องไม่คาดคิดปีฉลูปีจอปีมะโรงปีที่เป็นปีนักษัตริย์เดียวกันกับปีนั้นๆรับผลกระทบในเรื่องสุขภาพรับผลกระทบในเรื่องเคราะห์กรรมส่วนวิธีแก้ชงตามความเชื่อของคนจีนให้ไปไหว้องค์เทพเจ้าไทยสวยเอี้ยะจะช่วยบรรเทาเคราะห์กรรมและช่วยเสริมสิริมงคลชีวิตทำบุญช่วยชีวิตสัตว์บริจาคเลือดไหว้พระกี่วัดก็ได้เสริมสิริมงคลขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ